สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาเว้าข่าวคือเก่าล่ะเนาะ มื้อเช้านี่เบิ่งข่าวเด็ดๆ เลย ข่าวก็คือว่าสำนักสักยันต์อยู่กระบี่เนาะจ้า ก็คือพาไอ้ลูกสักให้ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นแม่ญิง บัดนี้สุดท้ายก็เลยมีเพศสัมพันธ์ มีอิหยังกันเนาะ บัดนี้เบิ่งแล้วบ่ได้มีเมียแค่คนเดียว มีเมียมาแล้วสองคน แม่คนที่มาเรียกร้องนี่เป็นเมียคนที่สาม บัดนี้หลังจากทะเลาะกันก็คือว่าแม่ญิงสิกลับมาอยู่เฮือน บัดฝ่ายชายที่เป็นอาจารย์นี่บ่ยอม แต่บ่ฮู้ว่าสรุปยังไง เขาเป็นผัวเมียกันเนาะ เขาอาจจะคืนดีบ่คืนดี อันนี้เฮาบ่ฮู้ แต่ว่าพ่อแม่ของ แม่ของฝ่ายหญิงนี่ต้องการให้ฝ่ายหญิงกลับมาอยู่บ้าน บ่อยากให้เจ็บช้ำน้ำใจเนาะ ก็อันนี้ก็คือหัวอกของคนเป็นแม่ แต่คนเป็นลูกก็คือเว้าง่ายๆ เขาเป็นสามีภรรยากัน เขาก็สิฮักกันนั่นล่ะ แต่ประเด็นก็คือว่าเอาเมียหนึ่งเมียสองรับได้เพราะเขามาก่อน บัดนี้เมียที่สี่เห็นคาหูคาตาอยู่ในห้องนอนจั่งซี้ ก็เกิดอาการรับบ่ได้ อาการน้อยใจ แต่คุณต้องเข้าใจว่า ลูกของเจ้าอะ ยินยอมให้อาจารย์นั้นเอง บ่ได้โดนหลอก บ่ได้โดนหยัง ทั้งๆ ที่รู้อยู่แล้วว่าเขามีเมียหนึ่งเมียสอง หลังจากมีเพศสัมพันธ์กันในครั้งแรก ก็ฮู้ว่ามีเมียหนึ่งเมียสอง น่าจะรับไม่ได้ตั้งแต่ทีแรกแล้วก็ออกมา แต่ที่นี่ก็ยังรับได้ ก็แสดงว่าเขามีเวรมีกรรม มีบุญมีหยังก็ซ่าง อยู่ร่วมกันมาเนาะ เฮ็ดให้เขาได้มาพบพ้อกัน ได้มาอยู่นำกัน บัดทีนี้มันก็แค่ความ อาจจะแค่เหมือนอาจารย์เขาพูดอะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่เห็นฝ่ายหญิงที่เป็นลูกของคนที่ออกมาเรียกร้อง ออกมาพูดหรือออกมาอะไร มีแต่เพียงฝ่ายชายออกมาเว้าว่ามันเป็นปัญหาของสามีภรรยากันที่ว่า เมื่อเจอว่าสามีมีเมียเพิ่มจั่งซี้แล้วรับบ่ได้ แต่ว่าอาจารย์นี่ก็เหมือนกับว่าเขาประมาณว่าเขามีของดีอะเนาะ